อย่าตื่นตระหนกจนเกินเหตุเพราะเราสร้างบุญกันมาตลอดชีวิตอย่าไปแตกตื่นอะไรมันหนักหนาสาหัสนะโรคนั้นไม่มาหรอกแต่เป็นโรคประสาทแทน ขอฝากทุกคนไม่ดื้อกับหมอแล้วเราก็สร้างบุญของเราอย่างนี้ รักษาอารมณ์ให้ดีก่อนนอนนึกทบทวนบุญ ที่เราสร้างกันมาตลอดนั่นแหละการที่เราทบทวนบุญเป็นประจำประจำนั่นแหละก็คือการโมทนาบุญของตัวเราเองถูกหลักวิชาไหมถูกใครทำเป็นตัวอย่างก็พุทธองค์แต่ทำเป็นตัวอย่าง นั่งอยู่องค์เดียวโคนโพนะวันจะตรัสรู้ มารนี่แห่มันจะเหยียบท่านตายไม่ลุกไม่สู้กับเองหรอกเองมาขนาดนั้นเสียเวลาสู้พระองค์นั่งทบทวนบุญของพระองค์แล้วบุญนะไม่ใช่บุญเฉพาะชาตินั้นนะบุญทำมากี่ชาติกี่ชาติอธิษฐานเรียกมาจนหมดนั่นแหละที่เราเรียกกันว่าเรียกบารมีทั้งสิบก็บารมีทั้งสิบก็บุญนั่นแหละสิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสู้กับพญามาร สิ่งเหล่านี้นั่นแหละที่พระองค์เอาไปใช้ปราบโรคระบาดที่เมืองเวสาลีเมื่อ สองพัน กว่าปีตำราของชาวพุทธมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าตระหนกอะไรเกินเหตุแต่ก็อย่าดื้อเกินเหตุไม่ดื้อกับการแพทย์แล้วก็ไม่ฝ่าฝืนกฎหมายกฎหมายเขาว่าไงก็ทำตามนั้นแล้วเราก็อยู่ในบุญ ทั้งสร้างบุญใหม่ทบทวนและเรียกบุญเก่าของเราเราปลอดภัยแน่นอนมีแต่จะจำเริญจำเริญยิ่งขึ้นไปด้วยกันทุกคนแหละจ้า